เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าประกันสุขภาพเนี่ยเป็นสินค้าการเงินตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆแต่ถูกมองข้ามมากที่สุดเลยนะครับและประกันสุขภาพก็สามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าประกันสุขภาพสำคัญอย่างไรเลือกตัวไหนดีและมีวิธีคัดเลือกกันอย่างไรนะครับคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ 4 ตอนผ่านไปแล้วนะครับ กับ Money Buffalo Tax Saving Series 2022 นะครับ EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายนะครับ ของชุดซีรีส์นี้นะครับ ที่ให้ความรู้เรื่องของภาษีในปี 2022 กันนะครับ ใน EP นี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องของประกันสุขภาพกันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าการเงินตัวสุดท้ายที่เราจะพูดคุยกันนะครับ ที่เราสามารถมาใช้บริหารจัดการภาษีในช่วงปลายปีได้นะครับ ส่วนตัวประกันสุขภาพเนี่ยนะครับเขาจะให้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดนะครับ 25,000 บาทนะครับไอตัว 25,000 บาทเนี่ยถูกปรับขึ้นมาจาก 15,000 นะครับส่วนประกันสุขภาพประเภทไหนบ้างนะครับที่ลดหย่อนภาษีได้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับความคุ้มครองรักษาพยาบาลต่างๆนะครับประกันอุบัติเหตุโรคร้ายแรงแล้วก็พวก long term care ต่างๆนะครับซึ่งตัวไหนลดได้ไม่ลดไม่ได้บ้างในตอนที่เราซื้อเนี่ยจริงๆถามเขาได้นะครับว่าประกันสุขภาพชนิดนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ทั่วๆไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถลดหย่อนภาษีได้แทบทุกประเภทที่เพื่อนๆซื้อเลยนะครับทีนี้ครับพอพูดถึงประกันสุขภาพเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยประกันสุขภาพต้องซื้อด้วยเหรอคุณเคนเพราะว่าบางทีมันก็รู้สึกเปลืองเนาะเพราะว่ามันเป็นประกันที่ถ้าไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ยบางทีก็รู้สึกว่าจ่ายไปฟรีๆไม่ได้เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับแต่จริงๆผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าประกันสุขภาพเนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเงินตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆในการวางแผนการเงิน แล้วก็เป็นเครื่องมือทางการเงินตัวแรกๆเลยนะครับที่ควรมีเลยครับเหตุผลก็เพราะว่าเวลาเราวางแผนการเงินนะครับเราสามารถดูได้จากสามเหลี่ยมการเงินรูปนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเราอยากเริ่มต้นวางแผนการเงินยังไงจริงๆคลิกคลิปตรงนี้ก็ได้นะจะเป็นคลิปที่แบบวางแผนการเงินฉบับสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆลองอ่านดูนะครับเพื่อนๆจะเห็นภาพเลยว่าทำไมประกันสุขภาพถึงสำคัญมากๆนะครับแต่ผมจะสรุปให้สั้นๆตรงนี้แล้วกันนะครับว่าเวลาเราวางแผนการเงินเนี่ยเราต้องวางแผนตามสามเหลี่ยมการเงินครับวางแผนจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับทีนี้ไอ้ส่วนข้างล่างของมันเนี่ยมันจะมีส่วนสำคัญอยู่ 2 ส่วนครับส่วนแรกก็คือเรื่องของเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้เผื่อตกงานต่างๆเนี่ยเราจะได้มีเงินก้อนหนึ่งเอาไว้สำหรับปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ชีวิตต่างๆ เพื่อให้กลับมามีรายได้แล้วก็ใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมถูกไหมครับเพราะไม่ว่าเมื่อรายได้เราหยุดลงเนี่ยแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็ยังอยู่ดังนั้นเงินก้อนนี้ก็จะเป็นเงินก้อนแรกที่เราควรมีนะครับแต่ไอ้ส่วนที่2เนี่ยแหละครับที่เรื่องของการมีประกันอย่างพอเพียง sufficient insurance เนี่ยมันเป็นส่วนของประกันชีวิตและประกันสุขภาพที่เราควรมีอันดับต้นๆก่อนจะไปจัดการเรื่องอื่นเลยนะครับเพราะเหตุผลก็เพราะว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่สนใจเรื่องของประกันสุขภาพบริหารความเสี่ยงต่างๆเลยนะครับแล้วเมื่อก็ลงทุนไปลงทุนไปเงินก็เติบโตไปเรื่อยๆถูกไหมครับพอเติบโตไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บแล้วถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นอุบัติเหตุป่วยร้ายแรงต้องนอนโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานานและใช้เงินรักษาจำนวนมากนะครับถ้าโชคดีเพื่อนๆเริ่มต้นรักษากันใหม่แผนการลงทุนหายไปทั้งหมดเดี๋ยวเรามาเก็บเงินกันใหม่แล้วก็รักษาตัวกันไปนะครับแต่บางคนอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนั้นนะครับหลายๆครั้งค่ารักษาพยาบาลก็ทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินจากการรักษาตัวเหมือนกันนะครับซึ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นกันเยอะมากๆนะครับงั้นเพื่อนๆห้ามมองข้ามเรื่องของประกันสุขภาพเลยนะครับซึ่งเรื่องการบริหารความเสี่ยงเนี่ยแน่นอนครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆลงทุนไปด้วยบริหารความเสี่ยงไปด้วยเนี่ยเงินมันจะไม่ได้งอกเงยหรือว่าเติบโต เท่ากับการลงทุนแบบ 100% แน่นอนครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็มั่นใจได้นะว่าถ้าเกิดเหตุบ้าบอคอแตกเหล่านั้นที่ผมพูดไปเนี่ยอย่างน้อยๆพอร์ตเราจะเติบโตได้อย่างเหมือนเดิมแล้วเราก็ไม่ต้องถอนเงินออกจากการลงทุนทั้งหมดเพื่อมารักษาตัวเราเองนั่นเองครับทีนี้ครับไปที่แบบของประกันก่อนนะครับประกันสุขภาพจริงๆในประเทศเรามันมีอยู่หลากหลายแบบนะครับแต่ว่าผมอาจจะแบ่งออกมาเป็น2แบบง่ายๆก่อนนั่นก็คือแบบเดี่ยวกับแบบพ่วงนะครับซึ่งถ้าเกิดถามผมเนี่ยจริงๆอ่ะใจผมเนี่ยค่อนข้างเชียร์แบบพ่วงมากกว่านะครับประกันสุขภาพแบบเดี่ยวเนี่ยคือประกันแบบที่เราจ่ายเบี้ยปีนี้ปุ๊บคุ้มครอง1ปีปีหน้าจ่ายเบี้ยกันใหม่คุ้มครองกันใหม่เป็นแบบนั้นนะครับแต่แบบพ่วงนะครับจะเป็นแบบประกันที่เรามีประกันชีวิตอยู่เล่มนึงแล้วเราซื้อประกันสุขภาพเพิ่มพ่วงกับประกันชีวิตนะครับทำไมผมถึงเชียร์แบบนั้นครับอยากให้เพื่อนๆมาดูเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีใครบอกหรือมาแนะนำกันแต่ว่าเป็น trick ในการทำประกันสุขภาพเล็กๆน้อยๆที่อยากฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับสมมตินะครับว่าวันนี้ผมอายุ 25 เลยผมตรวจสุขภาพออกมาปุ๊บสุขภาพดีเปรี้ยเลยนะครับก็ทำประกันสุขภาพมาเรื่อยๆนะครับทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆแล้วอยู่ดีๆเกิดโชคร้ายครับตอน 40 เกิดป่วยเป็นมะเร็งหรือว่าโรคอะไรก็ตามที่มันมีผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวนะครับเกิดผมป่วยเป็นมะเร็งตรงนั้นปั้มขึ้นมาปุ๊บหลังจากเนี้ยผมอาจจะทำประกันสุขภาพเพิ่มไม่ได้แล้วแต่ไอประกันเล่มแรกที่ผมทำไว้เนี่ยถ้าผมจ่ายเบี้ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับมันก็จะยังคุ้มครองไปเรื่อยจนถึงอายุของเบี้ยประกันหลักหรือว่าเบี้ยประกันชีวิตที่เราทำไว้นั่นเองครับอย่างเช่นถ้าผมผูกกับแบบที่ 99 ปีไว้ผมก็สามารถจ่ายเบี้ยประกันไปเรื่อยๆจนถึง 99 เลยหรือว่าสุดระยะของแบบประกันที่เขารับประกัน 85 ปี หรือว่า 90 ปีนะครับแต่ในอีกทางนึงครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเลือกทำแบบเดียวแบบคล้ายๆประกันภัยเหมือนประกันรถนะครับที่จ่ายปีนี้คุ้มครองปีนี้อีกปีนึงจ่ายใหม่คุ้มครองใหม่โดยที่ไม่มีตัวพ่วงแบบประกันหลักนะครับความเสี่ยงหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้แล้วมองข้ามไปเลยครับนั่นก็คือสมมติว่าอายุ 25 ผมทำประกันแบบเดี่ยวนะครับแล้วทำไปเรื่อยอ้าวก็ไม่มีปัญหาอะไรพอ 40 ปุ๊บเกิดตรวจเจอมะเร็งนะครับแน่นอนปีนั้นผมจ่ายเบี้ยประกันไปแล้วผมก็ยังจะได้รับความคุ้มครองในปีนั้นๆอยู่แต่เมื่อขึ้นอายุที่ 41 ปุ๊บผมจะทำประกันสุขภาพต่อเนี่ยไอการทำประกันแบบเดี่ยวเนี่ยแหละครับมันจะมีปัญหาเรื่องนึงก็คือเราจะต้องตรวจสุขภาพใหม่ยื่นประวัติสุขภาพใหม่แล้วไอตอนที่อายุ 41 ที่เราต้องการทำเพิ่มตรงนี้ครับอาจจะทำไม่ได้อาจจะไม่คุ้มครองหรืออาจจะถูกเบี้ยเพิ่มที่แพงมากๆนะครับซึ่งจะต่างกับแบบพ่วงที่เรา confirm สุขภาพเราตั้งแต่อายุ 25 นะครับแล้วลากยาวไปจนถึงสุดอายุได้เลยแต่ถ้าเป็นแบบเดี่ยวเนี่ยครับเขาจะประเมินสุขภาพใหม่ทุกๆปีนะครับสำหรับใครที่อยากเลือกทำประกันสุขภาพผมแนะนำว่าให้เลือกแบบพ่วงนะครับแล้วทำแยกกับประกันชีวิตเล่มอื่นๆโดยที่ประกันชีวิตเล่มที่เราเลือกพ่วงด้วยนะครับผมแนะนำว่าให้เลือกทุนประกันไม่ต้องสูงมากเอาแบบว่าจ่ายเบี้ยพัน 2,000อะไรเงี้ยครับแล้วพ่วงประกันสุขภาพหนักๆเลยแต่ว่าไอ้เบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยผมแนะนำให้พ่วงกับแบบตลอดชีพย้ำนะครับว่าตลอดชีพที่มันถึง 90 หรือว่า 99 ปีไปเลยเอาให้มันสุดระยะของสุขภาพไปนะครับถ้าเราสามารถเลือกพ่วงกับแบบนั้นและถ้าเราเกิดโชคร้ายเกิดเป็นโรคอะไรขึ้นมาแม้เราจะทำประกันสุขภาพเพิ่มเติมไม่ได้แต่เราก็ยังมั่นใจได้นะครับเพื่อนๆว่าเรายังมีประกันสุขภาพเล่มนึงเป็นเบาะรองรับค่าใช้จ่ายไปจนสุดอายุที่เราควรจะได้นั่นเองครับดังนั้นถ้าใครทำแบบเดี่ยวต้องระวังเรื่องนี้นะครับหลายๆคนไม่รู้แล้วก็ตกและตายกันตรงนี้เยอะมากๆเลยครับทีนี้แบบของประกันสุขภาพนะครับหลักๆมันก็จะมีอยู่2แบบครับเพื่อนๆก็คือแบบมีวงเงินจำกัดกับแบบเหมาจ่ายนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ย บริษัทประกันต่างๆเนี่ยก็เริ่มเอาแบบเหมาจ่ายออกมาขายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในแง่นึงคือมันในความรู้สึกของผู้บริโภคคือจ่ายแบบเหมาๆเนี่ยมันรู้สึกคุ้มค่ากว่าแล้วมันรู้สึกปลอดภัยมากกว่าถึงแม้จะมีอั้นบางรายการนะครับพวกพบแพทย์ค่ายากลับบ้านค่าห้องต่างๆนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยแบบเหมาจ่ายเนี่ยผู้บริโภคก็เหมือนดูเหมือนว่าจะได้เยอะกว่าดังนั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะแนะนำให้ทำแบบเหมาจ่ายนั่นแหละครับแต่ว่าแบบเหมาจ่ายเนี่ยใช่ว่าจะไม่มีข้อจำกัดหรือว่าข้อเสียเมื่อเปรียบเทียบกับแบบวงเงินจำกัดแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดในปีไหนนี่ที่เพื่อนๆเคลมเยอะมากๆสมมติว่ามีวงเงินเหมาจ่ายล้านนึงอย่างเงี้ยแล้วปีนี้เกิดแบบดวงตกพระเสาแทรกนะครับป่วยเยอะมากๆจริงๆวงเงินนั้นมันอาจจะเต็มหรือว่าหมดได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ก็คือ 1 ให้ใช้เหมาจ่ายที่วงเงินที่สูงขึ้นหรือทำวงเงินแบบเหมาจ่ายใช่ไหมครับแต่ว่าทำแบบวงเงินจำกัดอีกตัวนึงเอาไว้สำรองค่าใช้จ่ายบางส่วนที่มันไม่ได้แพงมากแล้วก็จะได้ไม่ได้ไปกินงบเหมาจ่ายนะเพราะเหมาจ่ายกินวงเงินต่อปีนะครับแต่วงเงินจำกัดเนี่ยกินต่อครั้งดังนั้นทุกๆครั้งเนี่ยมันก็จะมีวงเงินส่วนแรกตรงนี้จ่ายไปก่อนที่จะจ่ายกับเหมาจ่ายนั่นเองครับทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วเราจะเลือกทำประกันสุขภาพเท่าไหร่ดีถูกไหมครับคือถ้าตอบแบบขวานผ่าซากทุกคนมีงบไม่จำกัดเนี่ยผมก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าให้ทำเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นั่นแหละครับเพราะว่าเหตุผลก็เพราะว่าการป่วยแต่ละครั้งเนี่ยเราแทบจะประมาณหรือว่าเดาไม่ได้เลยนะครับว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็แต่ละครั้งไม่เท่ากันบางครั้งอาจจะหลักหมื่นหลักแสนถ้าใครซวยมากๆเนี่ยถ้าใครโชคร้ายมากๆนะครับบางทีก็อาจจะพุ่งไปถึงหลักล้านเลยก็มีนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยสำหรับที่เราอยากจะกะเกณฑ์ก่อนนะมันก็จะกะได้อยู่2แบบครับแบบแรกก็คือเราดูก่อนว่าสวัสดิการปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ที่ไหนบ้างสวัสดิการประกันกลุ่มประกันสังคมสวัสดิการจากที่อื่นมีอะไรเท่าไหร่บ้างนะเอาง่ายๆว่าเวลาเราป่วยนะครับเราสามารถไปเบิกจากที่ไหนได้บ้างนะครับอันที่2เนี่ยก็ไปดูโรงพยาบาลใกล้บ้านรักษาถ้าเราต้องแอดมิดด้วยเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับค่ารักษาเขาเป็นอย่างไรบ้างเราก็จะเห็นภาพคร่าวๆแล้วครับว่าไอ้แบบประกันหรือสวัสดิการต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยมันเพียงพอมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าใครประเมินแล้วว่าเพียงพอผมว่าการทำประกันสุขภาพอาจจะไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าใครประเมินแล้วว่าข้อ1กับข้อ2ลบกันแล้วมันยังแบบขาดอยู่บ้างเล็กน้อยดังนั้นก็ทำประกันส่วนที่เสริมตรงนั้นได้นะครับแต่ว่าผมทิ้งทริคเล็กๆน้อยๆไว้ให้แล้วกันนะครับว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าประกันสุขภาพไม่ได้สำคัญหรือว่ารู้สึกว่ามีอยู่เพียงพอแล้วนะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูเรื่องของประกันโรคร้ายแรงเพิ่มเติมนะครับหรือว่า critical illness นะครับเพราะโดยทั่วไปถ้าเราป่วยโรคทั่วๆไปอาหารเป็นพิษนอนโรงพยาบาลหรือผ่าตัดไส้ติ่งเนี่ยมันหมื่นมันแสนเนี่ยมันยังพอรับผิดชอบอะไรพวกนี้พอไหวสบายๆไม่กระทบกับเรื่องการเงินมากนะครับแต่ว่าไอ้พวก critical illness พวกมะเร็งหัวใจอะไรโรคพวกนี้ที่มันเป็นแล้วเหมือนกับชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมนะครับเราจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเนี่ยไอ้โรคพวกนี้เนี่ยแหละครับผมว่าเราควรทำไปอีกสักเล่มหนึ่งนะครับวงเงินอาจจะล้าน up up ไปล้านถึง5ล้านเนี่ยผมแนะนำประมาณนี้นะครับเพราะว่าเบี้ยมันค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับความคุ้มครองอย่างเช่นเราอาจจะจ่ายแค่พันกว่าบาทนะครับแต่ได้วงเงินคุ้มครอง1ล้านซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับวงเงินคุ้มครองกับเบี้ยที่จ่ายมันค่อนข้างคุ้มมากๆอย่างน้อยถ้าไม่ทำประกันสุขภาพรู้สึกว่ามีครบแล้วผมว่าก็เลือกทำประกันโรคร้ายแรงเพิ่มเติมก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่าจริงๆโดยทั่วไปแล้วประกันสุขภาพเนี่ยการเปรียบเทียบข้อ1ข้อ2และเจอลบข้อ3เนี่ยมันค่อนข้างประมาณยากครับส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีนี้ครับก็คือดูงบประมาณของเราก่อนว่าในแต่ละปีเนี่ยเรามีงบประมาณเท่าไหร่อย่างเช่นบางท่านอาจจะบอกมี 20,000 บางท่านอาจจะบอกมี 30,000 บางท่านอาจจะบอกมี 15,000 อันนี้แล้วแต่งบแล้วแต่ความเหมาะสมเลยนะครับว่าทุกท่านกันงบส่วนประกันสุขภาพไว้เท่าไหร่นะครับจากนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองเอางบเนี่ยครับไปคุยกับตัวแทนที่คอยให้บริการทุกท่านดูคือเวลาทำประกันสุขภาพเนี่ยผมชอบที่จะ เลือกใช้บริการกับตัวแทนนะครับแต่ว่าต้องย้ำกับทุกท่านว่าต้องเป็นตัวแทนที่มืออาชีพนะครับที่แบบว่าเขาสามารถแก้ไขปัญหาให้กับเราได้ทั้งเรื่องของการเคลมตอบถามปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่างานบริการสุขภาพเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของงานบริการซะส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่าแต่ละที่ซื้อที่ไหนมันก็มีความคล้ายกันแต่การบริการเนี่ยแหละครับที่แตกต่างกันนะครับถ้าเกิดทุกท่านมีตัวแทนที่ไว้ใจได้หรือถ้าเกิดใครไม่มีตัวแทนและอยากทำประกันสุขภาพจริงๆจริงๆลองหลังไมค์มานะครับผมมีตัวแทนหลากหลายค่ายแนะนำกับทุกๆท่านเลยนะครับเผื่อเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งถ้าเกิดใครสนใจนะครับแต่ว่าให้ลองถามตัวแทนนะเอางบประมาณไปคุยเลยอย่างเช่นว่าเฮ้ยเรามีงบอยู่ 15,000 มีงบอยู่ 20,000 เนี่ยมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับอย่างที่เราแนะนำข้างต้นผมแนะนำให้ทำแบบพ่วงนะครับก็ให้เขาเสนอแบบพ่วงมาประกันชีวิตบวกประกันสุขภาพให้มีโรคร้ายแรงติดปลายนวมสักล้าน2ล้านก็ยังดีนะครับอันเนี้ยพอเราได้งบมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกแบบว่ามันโอเคไหมส่วนใหญ่ก็จะมีแบบวงเงินจำกัดกับแบบเหมาจ่ายที่เขานำเสนอมาให้กับเรานะครับถ้าเป็นประกันตัวแรกผมแนะนำว่าให้ลองหยิบแบบเหมาจ่ายมาก่อนนะครับจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านั่นเองครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียในการทำประกันสุขภาพไปนะครับผมอาจจะไม่ได้เอาแบบประกันของแต่บริษัทประกันแต่ละที่มาให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ว่าเวลาเลือกทำผมแนะนำว่าให้เลือก top 3 ของบริษัทประกันในไทยแล้วเลือกทำนะครับเพราะว่าเผื่อกรณีที่บริษัทเป็นอะไรไปเนี่ยมันอันตรายมากๆถ้าเกิดเราเกิดป่วยแล้วเราเคลมไม่ได้นี่เรื่องใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเราเลือกทำกับบริษัทขนาดใหญ่ก็มั่นใจได้ว่าบริษัทเขาไม่เจ๊งแน่นอนแล้วก็เลือกตัวแทนที่ใช้ได้ที่เป็นมืออาชีพนะครับดูแลเรื่องของงานเคลมและให้ข้อมูลเราอย่างถูกต้องประกันสุขภาพถ้าเราเข้าใจข้อมูลอย่างถูกต้องนะตั้งแต่วันแรกนะครับว่าสำหรับใครที่จะต้องเคลมขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เราต้องเคลียร์ให้จบตั้งแต่วันแรกซึ่งตัวแทนจะช่วยลดปัญหาเรื่องตรงนี้ได้นะครับลองหาตัวแทนที่ไว้ใจได้ดูครับแต่ก็อีกครั้งนะครับถ้าใครไม่มีลองหลังไมค์มาเดี๋ยวผมอาจจะแนะนำในค่ายที่ทุกท่านสนใจให้ได้นะครับสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นตอนสุดท้ายของ Money Buffalo Tax Saving Series 2022 นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแต่ว่าบอกกับเพื่อนๆไว้ก่อนเดี๋ยวจะมี Special EP ตามท้ายนะครับเป็นการเจาะลึกแบบกองทุนแบบประกันต่างๆที่น่าสนใจนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับในปีนี้นะครับไว้ให้อยากให้เพื่อนๆกดติดตามกันไว้นะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ